สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูอีโก้คาร์กันมั่ง คันนี้รถนำเข้านะ <laughs> ไม่ใช่รถบ้านเรา มาจากพนมเปญเลยพวงมาลัยซ้าย เป็น Suzuki Swift เห็นผมไลฟ์ก็เลยอยากมาทำทักมาสองครั้งแล้วโตโยต้าพาโดยังซ่อมไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วยังมาทำเอาคันนี้มาก่อน คันนี้เป็น Suzuki Swift เครื่องพันสอง ก็ทำใหม่ทั้งเส้นเลย ใส่เฮดเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว ย้ายแคทลงมาล่าง ใส่ท่อใบพัด ใส่พักเก็บเสียงตัวหนึ่ง ก็เดินใหม่ทั้งเส้นนิ้วหก ท่อพัก แล้วก็ปลายคันนี้ทำปลายออกสองข้างออกจริงนะครับผม เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงกันด้วย คันนี้ก็ไม่เอาลั่น เอาเสียงนุ่มๆ เอาแต่ติด ตึงเท้าอ่ะ เอาแบบตึงเท้าอ่ะ เสียงสั้นมากเลย ไม่ดัง เดี๋ยวคันนี้ไปลองกันด้วย คันนี้เราเอาให้ถูกใจก่อนมาไกล กรุงพนมเปญเลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นสะพาน ติดได้เลยเนี่ย ไม่รอรอบแล้วโอเคแล้วเนี่ย ลองขับไหมอ่ะพี่ เอาไหมอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาไหมเนี่ยเดี๋ยวจอดให้ลองขับ นี่เครื่องพันสองใช่ไหม
ครับพันสอง
ถ้าอยากได้เพิ่มมาวันนี้ก็ต้องคันเร่งไฟฟ้าช่วยอีก แต่ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะแล้วนะ เป็นไงอ่ะคันเร่งเบาไหมอ่ะ
อ่าเปล่าครับ
ลองแตะเบรกดูพี่แล้วเติมให้ใหม่ๆ อีกทีนึง อ่ะเติมให้ใหม่ เป็นไง ไม่ย้วยอะไรใช่ไหม ไม่ย้วยไม่ยืดแล้วอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม